โอ้ ข้าว มาพี่น้องบาด โอ้ อิ่มบุญ อิ่มบุญ วันบุญข้าวสากนะครับ กับข้าว เออ เพียบเลย มา มากินนำกัน คนหลายอยู่บ่ เออ หลายอยู่ ลาบ ลาบหมก อืม หลายอย่าง อืม อืม เอาผักก็ได้ โอ้ย ตัวละ มา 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 แซ่บๆ ตักไปก่อน จะเป็นเงียน เงียนกินเพิ่นว่า ป่นกบ ลวกดอกบวบ ลวกดอกบวบ ลวกดอกแค มันก็ป่นกับ หาหยังเลย
สดอยู่บ่
ฮะ ถ่ายคลิปอยู่
บ่
อืม แซ่บแซ่บ
พวกเขาอั่น กินลาบงัวอยู่ในคลิปในอันนี้มาคือเป็นตาแซ่บคัก
อืม
มันจะเขียนในอยู่อุ้ย โอ้สามสิบกีบมันโอ้กูอยากนำเด้วะ
<laughs> เจ้ามีเงินเด้อ
กินเป็นตาแซ่บบ่บุ ตั้งแต่ กินอันนี้โอ้ อยากกิน
ผักอีหุ่ม ผักมะรุม อืม ครับครับพี่น้องครับป่นป่นกบ <coughs> ผักกันหลาย อ่าขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม